สวัสดีครับ Earth Music Begin นะครับ คลิปนี้จะมาสอนเรื่องของระบบนิ้วของแซกโซโฟนนะครับ เป็นระบบนิ้วสำหรับการเริ่มต้นเลยนะ ก็คือการกดให้ถูกทุกปุ่ม แล้วก็การบล็อกนิ้วให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ ก็ เราดูที่ตรงนี้ก่อนการวางนิ้วนะครับ ด้านหลังของแซกโซโฟนเราเนี่ยจะมีตัวเนี่ยเป็นเหล็ก หรือว่าบางคนอาจจะเป็นพลาสติกสีดำๆยื่นออกมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเอามือขวาของเรานะครับ รองไว้ เอานิ้วโป้งมือขวาของเรารองไว้นะครับ แล้วมันจะบล็อกได้พอดีเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนเอามือซ้ายของเราวางไว้ข้างหลังนะครับ บางคนก็เป็นเหล็ก บางคนก็บางเครื่องก็เป็น สีดำๆนี้นะ แล้วก็วางไว้ ก็จะบล็อกนิ้วได้แบบนี้ แล้วก็จะมีแป้นมุกเห็นไหมครับ ตรงนี้ เราก็วางนิ้วไว้ตรงแป้นมุกนะครับ โดยจะวางไว้ตรงแป้นใหญ่นะ ข้างบนจะมี 4 อันครับ 1 2 3 4 4 อันนี้เราจะวางเฉพาะแป้นใหญ่นะ อันเล็กๆ อันนี้เนี่ยยังไม่ต้องกดนะครับกดตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เรียงไว้ ส่วน นิ้วก้อยของเราพักไว้ตรงนี้นะครับ ยังไม่ต้องกดนะ ไอ้ตรงเนี้ยมันคือ ตัวเสียง sharp เสียงแฟลตเดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้ในคลิปต่อไปนะแล้วก็ข้างล่างเหมือนกัน ก็จะมีแป้นมุกอยู่ 1 2 3 แล้วก็นิ้วก้อยเรากดอันล่าง มันมี 2 ปุ่มใช่ไหมครับ เรากดอันล่างนะ แล้วลองใช้ประสาทสัมผัสนะครับสำคัญเลยคือการใช้ประสาทสัมผัสในการ control นะ ลองวางนิ้วแล้วให้รู้สึกถึงการกดก่อน เราลองกดไปทุกปุ่มดูปุ๊บ นี่ ลองขยับขยับดู นะครับให้คล่องตัว ทีนี้ ในแซกโซโฟนเราเนี่ยจะมีระบบนิ้วคล้ายๆกับขลุ่ยเลยนะครับ ก็คือปิดหมดทุกตัวจะได้ตัวโดต่ำโด เร มี ฟา ซอน ปล่อยทีละนิ้วก็จะได้เสียงที่ไล่ตามระดับขึ้นไปนะครับ ปิดหมดเลยคือตัวโดต่ำโด ปล่อยหนึ่งนิ้ว ปล่อยนิ้วก้อยนะ เร ขึ้นไป มี ฟา ซอน ลา ที โด แต่ว่า ตัวแซกโซโฟนเนี่ยเราเป่าได้2 octave ครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเสียงสูงขึ้นไปอีกนะ จากโดต่ำใช่ไหมโดต่ำเร มี ฟา ซอน ลา ที โด กลาง แล้วเราก็จะขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวเรใช้นิ้วเดิมนะ เพียงแค่กด octave แล้วเวลาเป่านะครับ บีบปากเข้าแล้วใช้ลมแรงนิดนึงจะได้เสียงสูงนะ เร มี ฟา ซอน ลา ที โด สูง เราจะเจอโดทั้งหมด 3 ที่นะ คือตัวโดต่ำนะครับ ตัวโดกลางตรงนี้ แล้วก็ตัวโดสูงที่กด octave key นะครับเดี๋ยวลองเป่าให้ฟังเป็นประมาณนี้นะ โดต่ำก่อนนะครับ โดต่ำเห็นไหมเดี๋ยวขยับ ให้เห็น ต่อไปพอเริ่มเสียงสูงนะครับ กด octave key นะ จากโดกลาง แล้วก็ไปเรสูง กด octave key นะ เสร็จแล้วก็ไล่ลงจากโดสูงกด octave key นะครับ จากโดกลางไล่มาโดต่ำนะครับ มีข้อสงสัยนิดนึงนะครับ ข้อสังเกตนิดนึงไม่ข้อสงสัย ข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ก็คือตัวโดกลาง กับตัวโดต่ำแล้วกด octave key เป็นเสียงเดียวกันไหมเดี๋ยวลองเป่าให้ฟังเลยนะครับ ตัวโดกลาง กับตัวนิ้วโดต่ำแล้วกด octave key ก็ใช้ทดแทนกันได้นะครับ แต่ว่าใช้ตัวโดกลางตัวนี้จะดีกว่านะ step แรกของการ เล่นแซกโซโฟนนะครับ คือการเป่าบันไดเสียง C major เนี่ยแหละให้แข็งแรงนะครับ เป่าให้บ่อยที่สุดเลยไล่ขึ้นไล่ลงจากช้าๆก่อนแล้วค่อยๆเร็วขึ้นนะ เริ่มต้นจากการเป่าบันไดเสียง C major ก่อนนะครับ ค่อยๆ control แล้วก็ เล่นให้คล่องตัวนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆเพิ่มบันไดเสียงต่างๆต่อไปนะครับ โดยทำคลิปไปแล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ และถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็พยายามทำคลิปแนะนำให้ทุกอันเลยนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตาม Earth Music Begin นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ